สวัสดีครับชาว YouTube ได้ของใช้มาหนึ่งอย่างครับ เดี๋ยวจะมาแกะให้ดูครับมันเป็นอะไรครับ หลังจากที่รอมาหนึ่งอาทิตย์เต็มๆเพิ่งมาถึงวันนี้แล้วครับร้อนๆ ก็ จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูครับ ว่า จะทำอะไร นะครับวันนี้มาถ่าย <coughs> ของที่จะทำนะครับ โอ้ ดูในกล้องก็ไม่ใหญ่นะครับ โอ้ดูในรูปไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับพอเอามาตัวจริง อันใหญ่เหมือนกัน อันนี้ครับเป็นตัววัดกระแสนะครับ วัดกระแสวัดโวลต์วัดวัตต์นะครับนี่มีหลายอันเลยครับมีกิโลวัตต์ด้วยนะครับ มีเวลาเลยนะครับมีเวลา เดี๋ยวต้องอ่านคู่มือนะครับอันนี้ยังไม่เข้าใจครับผมเพิ่ง เคยใช้นะครับเพื่อจะเอามาใช้นะครับ เพิ่งจะลองซื้อมาลองใช้นะครับ ก็ยังจะไม่เข้าใจระบบเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยว <coughs> จะมาทำการต่อใช้วันนี้แหละครับ อันนี้น่าจะเป็นการวัด กระแสนะ ตัววัดกระแสนะครับ อันนี้100 แอมป์เลยทีเดียวนะครับผมกระแสแรงมากวัดกระแสได้แรงมาก100 แอมป์เลย ก็ เดี๋ยวมาหาวิธีทำก่อนครับก็ยังไม่เคยทำนะครับ ก็ซื้อมาก่อน อันนี้น่าจะเป็นหน้าจอนะครับอ๋อเขามีคู่มือให้อยู่นะครับมีคู่มือให้อยู่ มีคู่มือในการ ติดตั้งหรือว่าต่ออยู่นะครับ คือ โหลด ก็ ตอนนี้ก็ดูไปก่อนนะครับยังไม่เข้าใจอะไรหรอกครับเพราะว่าเพิ่งสั่งมาวันนี้ ก็ระบบไฟฟ้าก็ต้องดูดีๆนะครับผม การจะทำอะไรก็ต้อง <laughs> อ่านให้ถี่ถ้วนนะครับผมเพราะว่า อันตรายนะครับอันตราย การอันตรายถึงแก่ชีวิตนะครับ อันนี้ลมแรงครับอันนี้ลมแรง ก็นี่นะครับยี่ห้อนี้นะครับ ก็สวยดีเหมือนกันครับสวยดี ใช้ได้เลย โอ้ ก็ไม่น่าจะ ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับผม ก็ ไม่น่าจะซับซ้อนอะไรมากมายนะครับสำหรับการใช้งานนะครับ ก็ เดี๋ยวจะทำคลิปครับเดี๋ยวจะทำคลิปอยู่ นี่เขาก็บอกอยู่นะครับนี่ โหลด ติดให้เราตรงหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ <laughs> ให้กับหัวกับหางอย่างนี้นะ AC DC โหลด กระแสไฟโหลดกระแสไฟออกนะครับก็ ต้องดูอีกทีนะครับก็ติดสติ๊กเกอร์มาตรงหรือเปล่าเราก็ยังไม่รู้นะครับ ฝั่งไหนเป็น L ฝั่งไหนเป็น N นะครับ ยากเลยคราวนี้ มีโหลดอันนึง ฝั่งหนึ่งไฟออกฝั่งหนึ่งไฟเข้า อ่ะ เดี๋ยวไปลองต่อกันนะครับผม ก็มาทำกล่องกันนะครับผม กล่องก็จะใช้กล่องแบบนี้ครับ กล่องไม่มีตูดนะครับ เราจะใช้ไม้อัดอยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้จะวางมิเตอร์นะครับ จะเจาะวางมิเตอร์นะครับผมก็ แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะทำแบบไหนนะครับแต่ผมก็จะวางมิเตอร์แล้วก็วางปลั๊กไฟอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสวิตช์มีสายไฟเข้านี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ มิเตอร์วัดไฟนะครับผม ก็เป็นการวัด กระแสไฟแรงดันนะครับ แล้วก็วัตต์นะครับในตัวเดียวเลยนะครับก็เดี๋ยวจะมาดูนะครับผมมันจะเป็นยังไงครับ นี่ก็เพิ่งทำครั้งแรกนะครับ เพิ่งได้อุปกรณ์มาครับวันนี้ ก็ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยครับผม ครับพี่น้องครับก็ได้ฝังไว้ที่เรียบร้อยแล้วเจาะ รูฝังเข้าไปนะครับอันนี้ก็เตารับนะครับ นี่ครับเจาะแผงเข้าไปใส่สวิตช์ครับผม ใส่สวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็มี สายเสียบนะครับสายเสียบแบบเต้ารับเสียบเหมือนหม้อหุงข้าวนะครับ มาดูวิธีต่อข้างหลังครับผมวิธีต่อข้างหลังก็ไม่ยากนะครับผม อันนี้เป็นแผงมิเตอร์นะครับมิเตอร์ นี่ข้างบนนะครับนี่แล้วก็ ไฟเข้านี่ครับไฟหลักไฟ main สายลายมาเลยครับ ลายข้ามตัวนี้มาเลยครับข้ามตัววัดแอม ข้ามวัดแอมสายลายลอดวัดแอมมา เข้าลายปลั๊กนะครับเข้าลายปลั๊กนี่ง่ายเลย ลายจากไฟ main มาเลยครับตรงยาวไปเลยลอดนี้มา เข้าลายปลั๊ก ไฟนะครับ เต้ารับไฟ แล้วก็ ดึงสาย neutral นะครับ neutral มาเข้าสวิตช์นะครับเข้าสวิตช์ก่อน แล้วก็ต่อจากสวิตช์ มาอีกฝั่งหนึ่งของปลั๊กนะครับเป็น neutral นะครับ ครบแล้วครับ สายกาวก็ ตรงกลางครับตรงกลาง main หลักเลยยาวเลย มาใส่กาวนะครับ แล้วก็ดึงจากสวิตช์นะครับ สวิตช์ เป็น neutral นะครับโอ้เป็นลายนะครับ ลายมาเข้ามิเตอร์นะครับลายมาเข้ามิเตอร์หนึ่งเส้น แล้วก็ neutral มาเข้ามิเตอร์อีกหนึ่งเส้นนะครับแล้วก็นี่เป็นสายวัดแอมป์ครับก็ง่ายครับ สบายเลยเดี๋ยวมาเสียบไฟให้ดูครับผม มาเสียบไฟให้ดูนะครับ มาดูกันเลยครับ ตอนนี้ก็ได้เสียบปลั๊กแล้วครับผม เสียบปลั๊กแล้วสวิตช์ยังไม่เปิดนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะครับ ปึ๊บ เปิดสวิตช์แล้วครับขึ้นแล้วครับผม นะครับตอนนี้ ไฟเข้าแล้วครับผม232นะครับ นี่เป็นอุณหภูมินะครับอุณหภูมิภายนอกเรานี่นะครับ30องศาครับ ตอนนี้วัตต์ยังไม่ขึ้นนะครับอันนี้บอกวัตต์นี้ผมชอบตรงนี้นะครับ ชอบที่มันบอกวัตต์นี่นะครับอ่านค่าวัตต์ได้ด้วยครับ อ่านวัตต์ อ่านแอมป์นะครับ นี่น่าจะเป็นเวลานะครับ time เวลาที่เราใช้ไฟไปนะครับ แล้วมันก็ค่า PF นี่คือค่า PF คือค่าไฟหลวงครับ เราก็เวลาเราใช้ไปเราก็ เอาไปบวกลบคูณหารกับหน่วยค่าไฟบ้านเรานะครับก็คิดออกมาเป็นเงินได้เลยนะครับ นี่นะครับนี่นะครับว่าเราใช้ไฟไปกี่บาทกี่บาทนะครับ นี่นะครับตัวล่างนี่ครับ เป็นหน่วยค่าไฟที่เราคิดกันนะครับ ใช้เยอะก็บวกลบคูณหารนะครับบ้านเราไฟกี่หน่วยก็ นี่ครับ เราก็จะรู้ว่ามันเป็นกี่บาทนะครับ อันนี้เวลานะครับนี่แอมนะครับนี่วัตต์นะครับเดี๋ยวผมมาเสียบพัดลมดูครับ ก็เสียบนี่เลยหัวแรงเลย จะไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> มาดูครับผม โอ้มาดูหัวแรงครับ กินไฟที่41วัตต์นะครับโอ้โห ถึง41วัตต์ 0.16 แอมป์นะครับ สายแอมป์ 0.15 0.16 ครับแต่กระแสวัตต์นี่ไปแรงครับ 35.73 ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ค่า PF นี่ขึ้นไวเลย99เลยครับ มันต้องตั้งอะไรหรือเปล่าผมก็ยังไม่รู้นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับมันจะบอกหมดครับ แต่ว่ายังไม่ใช้โหมดยังไม่ปรับโหมดอะไรนะครับก็ยังไม่รู้ว่าจะปรับยังไง ต้องเข้าไปในอ่าน ในคู่มือก่อนนะครับ อันนี้ก็ มีหลายท่านแล้วทำแล้วครับผมก็อยากจะ เอามาใช้บ้างครับผมเป็นการวัดกระแสวัดวัตต์วัดโวลต์นะครับ สำหรับคลิปนี้ใครที่สนใจก็เอาไปทำตามดูได้นะครับผม เผื่อว่าจะเป็นการวัดค่าต่างๆของไฟฟ้าบ้านเรานะครับผม ว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าตัวนี้กินกระแสไปเท่าไหร่ กินไปกี่บาทครับต่อเดือนนะครับก็ไปลองไปเสียบดูนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสำหรับมิเตอร์วัดไฟนะครับผมสวัสดีครับ